ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาฟิตด้วยดัมเบลค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ไม่มีดัมเบลอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะเราสามารถเอาขวดน้ำมาแทนได้นะคะดัมเบลที่เราใช้วันนี้เนี่ยคือ5กิโลกรัมฝั่งละ5กิโลกรัมนะคะอาจจะหนักไปสำหรับใครที่เพิ่งเป็นมือใหม่แต่ถ้าใครที่ไหวก็ใช้ weight ประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะเพราะว่าเราจะมาเล่นขากันแล้วก็เล่นก้นนะคะซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างใหญ่ถ้าเราใช้ดัมเบลที่มันเล็กมันอาจจะรู้สึกมันไม่ burn นะคะก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของฟิตด้วยดัมเบลนะคะก็จะมี5วิดีโอด้วยกันอยากให้ทำให้ครบทุกวิดีโอนะคะจะได้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดค่ะก็ในแต่ละวิดีโอนะคะก็จะมี10ท่าแล้วก็ใช้เวลาประมาณ5นาทีกว่าๆแค่นั้นเองนะคะถ้าเราพร้อมเอามา ออกกำลังกายด้วยกันเลยค่ะหาดัมเบลเลยนะคะ โอเค มาค่ะท่าละ30วินาทีเนาะท่าแรกนะคะโชว์ squat นะคะก็คือเราจะทำท่า squat ก่อน ลงไปค่ะ ปึ๊บขึ้นมาอย่าลืมบีบก้นเข้าหากันด้วย นี่นะคะ ไม่ต้องเร็วนะคะวันนี้เนี่ยเราจะเน้นให้กล้ามเนื้อของเราโดนมากที่สุดนะคะทำช้าๆเกร็งหน้าท้องอย่าลืมขมิบก้นเข้าหากันด้วยต่อไปค่ะเป็นท่า deadlift นะคะก็คือให้เรายืนแบบกว้างเท่าหัวไหล่นะคะแล้วก็โน้มลงไปข้างหน้าแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ แนะนำให้ทำตามวิดีโอนี้สัก3รอบนะคะกำลังดีเลย วันละครั้งก็พอแล้วค่ะ โอเคต่อไปเป็นท่า curtsy lunge นะคะ ก็คือเอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ ถอย ถอย นี้นะคะ สู้ๆ10ท่าเองวันนี้ ดูทีนี้ได้ทั้งขาก้นนะคะ เฟิร์มกระชับแน่นอน ขอให้ทำตามทุกๆวัน เราจะหายใจออกทุกครั้งที่ออกแรงนะคะ โอเคค่ะทีนี้นะคะ เอาดัมเบลอันเดียว จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ side to side lunge นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ถือดัมเบลแบบนี้เลยสองข้าง อันนี้ต้องทรงตัวดีๆนะคะ เพราะว่าเราจะโน้มไปทีละข้างนะคะ ดึงขึ้นมา ทรงตัวดีๆนะคะ ตามองไป ลง โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ ท่าเดิมนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ทรงตัวยากนิดนึง แต่ดีมากเลย เพราะว่าเราจะได้ฝึกในส่วนของความ balance ด้วยนะคะ นอกจากความแข็งแรงแล้ว ความ balance เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ท่านี้จะช่วยได้ค่ะ
We gon' break up, then we
โอเค ต่อไปนะคะ ให้เราชิดตำแหน่งเท้านะคะ จะเป็น deadlift แต่ว่าแบบชิดนะคะ แล้วก็ลงไปค้างไว้ตรงนี้ ถ้าเราทำถูกต้องส่วนที่จะต้องโดนนะคะ คือก้นของเรานั่นเองกับ hamstring นะคะ คือขาหลัง
Leave it all over again. We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's the fire, take me higher.
อีกนิดเดียว เบิร์นมาก นอนลงไปค่ะ ทีนี้เราจะทำท่า bridge นะคะ bridge ก็คือเราจะเอาดัมเบลเนี้ย วางตรงนี้นะคะ นอนลงไป แล้วก็ยกตัวขึ้นมา ดีมากค่ะ ยกขึ้นมา ท่านี้นะคะ โดนก้นมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากให้ก้นเด้งๆเนี่ย ฝึกท่านี้ทุกๆวันนะคะ ก็จะเห็นผลลัพธ์ไวมากๆ เป็นท่าโปรดของดาวเลยนะคะ ท่านี้ เพราะว่ามันไม่ได้ลงเข่านะคะ แล้วก็มันโดนก้นแบบเต็มๆเลย เวลาขึ้นมาปุ๊บ อย่าลืมบีบสะโพกเข้าหากันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราพลิกตัวค่ะ พลิกตัวเนาะ เราก็เอานี้นะคะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาค่ะ อันนี้นะคะก็จะช่วยในส่วนของต้นขานะคะ อย่าเอาดัมเบลวางโดยตรงเพราะมันจะเจ็บได้นะคะ โอเค สลับข้างค่ะ ท่าสุดท้ายของในวันนี้แล้วนะคะ ว้ายจะเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำซ้ำสัก 2-3 รอบเพื่อให้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย